4 คำพูดเปลี่ยนเรื่องคุยแบบเนียนๆ วันนี้นะคะแหวนมี 4 คำภาษาอังกฤษนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะสำหรับคนที่กำลังแบบรู้สึกว่าบางทีเราคุยกับใครอยู่เนี่ย แต่เราไม่อยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปขัดคอในบทสนทนาหรือเปล่า เรามีวิธีเทคนิคในการเปลี่ยนเรื่องคุยแบบว่าให้เพื่อนรู้สึกว่าเนียนๆนะคะ ให้รู้สึกว่าเอ๊ะไม่เหมือนกับว่าเราไปขัดจังหวะหรือว่าไปขัดคอเรื่องของเขานะคะ วันนี้แหวนมี 4 คำนะคะ แต่ว่ามาดูคำแรกกันก่อนนะคะ คำแรกนั่นก็คือคำว่า anyway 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 ภาษาไทยเนี่ยเราสามารถแปลได้ประมาณว่าว่าแต่ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็คือเราต้องการที่จะเปลี่ยนเรื่องนะ สมมติเราคุยเรื่องที่โรงเรียนอยู่ แล้วเราอยากจะถามเพื่อนว่าแล้ววันหยุดเนี้ยเธอจะไปไหนหรือเปล่า เราก็สามารถพูดได้ว่า anyway what are your plans for the weekend ก็คือเธอมี plan ที่จะทำอะไรในวันหยุดหรือเปล่า ก็คือแบบว่าเปลี่ยนเรื่องอะค่ะ คือแบบอาจจะแบบคุยกับเรื่องนู้นคือเบื่อแล้ว คุยเรื่องที่คุยกันก่อนหน้านี้เราเบื่อแล้ว เราก็อยากจะเปลี่ยนเรื่องก็เราสามารถใช้คำว่า anyway ก็ได้นะคะคำที่สองคือคำว่า by the way by the way คำนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเรื่องคุยเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะคุยเรื่องเดิมแล้ว แต่ว่าไม่อยากจะแบบให้เพื่อนรู้สึกว่าเป็นการแบบตัดบทสนทนาก่อนหน้านี้ไปหลังโชะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะพูดว่า by the way by the way by the way เนี่ยในภาษาไทยนะแปลได้ประมาณว่าอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือแบบเป็นการแบบว่าอยากจะเปลี่ยนเรื่องคุยจากเรื่องก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ by the way ตัวอย่างก็อย่างเช่น by the way, did you hear about the party tomorrow night? By the way, did you hear about the party tomorrow night? ก็คือถามประมาณว่าอีกอย่างหนึ่งนะ เธอได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานปาร์ตี้คืนพรุ่งนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ จากที่เราคุยเรื่องอะไรอยู่ไม่รู้แหละก่อนหน้านี้ แต่ว่าอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือเรื่องปาร์ตี้เรื่องงานปาร์ตี้ของวันพรุ่งนี้นะคะ คืนพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคำที่ 3 นะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนเรื่องแต่อันนี้นี่คือเปลี่ยนเรื่องที่ไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนเรื่องอื่นที่แตกต่างไปเลยทันทีนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเรื่องในแนวที่ว่าเรื่องใกล้เคียงกันนะคะ สมมติพูดถึงเรื่องร้านอาหารอยู่ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องว่าอันนี้นะ นึกขึ้นมาได้ว่าไปกินข้าวเที่ยงร้านนี้กันไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือพูดได้ว่า that reminds me for that reminds me for ก็พูดเต็มประโยคได้ประมาณว่า that reminds me for lunch, why don't we go to McDonald's? That reminds me for lunch, why don't we go to McDonald's? นึกขึ้นมาได้เรื่องอาหารเที่ยงทำไมเราไม่ไปกินร้านแมคโดนัลล์กันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนเรื่องแต่ว่ายังคุยอยู่เรื่องเดิม และอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า speaking of speaking of ทีนี้เรื่องกินอาหารเที่ยงแล้ว ทีนี้มันพูดถึงเรื่องกินอาหารเย็นดีกว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงเรื่องการกินข้าวเนาะพูดได้ว่า speaking of dinner, how was your dinner last night?
Speaking of dinner, how was your dinner last night? Speaking of เนี่ยความหมายมันก็ประมาณว่าเออพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็อันนี้ที่ยกตัวอย่างมาก็คือ พูดถึงเรื่องดินเนอร์เป็นไงบ้างที่เธอไปกินข้าวเย็นเมื่อคืนมา เป็นยังไงบ้างอร่อยไหมประมาณนี้นะคะสำหรับการพูดที่เราจะพูดเปลี่ยนบทสนทนาเปลี่ยนเรื่องนะคะ แต่ว่ายังคงอยู่ในเรื่องเดียวกันเนาะ ก็นำไปใช้กันได้นะคะ สมมติว่าคำว่า anyway, by the way, that reminds me for, or speaking of สี่คำนี้เป็นคำที่แบบว่าอัปเกรดการใช้ภาษาอังกฤษของเราให้ดูแบบดูดีดูสวยหรูขึ้นนะคะ ก็เอาไปใช้กันได้นะคะสำหรับคำพวกนี้เนาะที่จะให้ทำให้เรารู้สึกว่าเราพูดภาษาอังกฤษแล้วไม่แบบว่าไปขัดจังหวะนะเป็นการเปลี่ยนเรื่องแบบเนียนๆแบบสวยๆนะ วันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ กับพูดอังกฤษง่ายๆ by แหวนนะคะ จะนำคำพูดหรือว่าภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาให้เพื่อนๆกันในทุกๆคลิปเลยนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย